Give it to me like.
กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับชายพีทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมมาแล้วครับผมกับบรรยากาศวันจันทร์นะครับวันทำงานนะครับผม นี่ครับผมวันนี้ผมมี Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะครับคันนี้เป็นรถขับสองนะครับผมเป็นรถปีสองพันสิบแปดนะครับ ราคานะครับผม เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับนี่ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานนะครับผมรถสภาพสวยๆเกรด A นะครับผม นี่สนใจนะครับผมรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของแอดไลน์ทักเบอร์โทรหาได้เลยนะครับผมนะ นี่ครับผมก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าครับผมไปครับ เริ่มต้นที่ไฟหน้าเลยครับผมโคมไฟ bi-beam แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่โคมไฟใสๆนะครับผมดูครับ ใหม่ๆเลยโคมไฟเลนไฟตัวนี้นะครับผมนะหน้าเลนนะครับรอยขีดข่วนรอยสะเก็ดหินนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับผม นี่ครับโคมไฟใหม่นะครับผม คิ้วโครเมียมนะครับผมนะนี่ตัวนี้ครับผมของไฟหน้านะครับดู เงาเงาฉ่ำๆครับผมอาจจะมีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับผม นี่แต่ตัวนี้ไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนครับผม นี่ครับ นี่มาดูด้านล่างครับผมตัวนี้ไฟตัดหมอกแท้เดิมโรงงานนะครับผม ดูฝาครอบโครเมียมนะครับผมสวยๆดำๆอย่างนี้เลยนะครับเงาเงาครับผมสภาพดีนะครับผมนี่เหลี่ยมสันกันชนหน้านะครับรอยบุบรอยดุ้งไม่มีเลยนะครับ ช่องลมกันชนหน้าครับผมดู นี่ครับผมไม่มีซี่ไหนฉีกขาดนะครับผมนะ สภาพสวยเดิมหมดนะครับสภาพดีนะครับ นี่หน้ากระจังโครเมียมครับผม คิ้วเงาเงาฉ่ำๆครับผม นี่โครเมียมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สภาพดีครับผมโลโก้นะครับไม่มีคราบขี้เกลือนะครับผม คราบหมองคราบดำไม่มีเลยตัวนี้นะครับ สวยเดิมหมดครับผม นี่อันนี้อาจจะเป็นคราบน้ำหน่อยนะครับผมนี่อันนี้เช็ดทำความสะอาดออกได้นะครับ นี่เห็นลายๆนะครับผมมันเป็นคราบน้ำนะครับ ขัดทำความสะอาดอีกรอบนึงผมบอกเลยสวยวิบวับแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ สวยๆครับผมไฟตัดหมอกแท้เดิมฝาครอบโครเมียมเงาๆครับผมเลนไฟนะครับดู ซ้ายขวานะครับสภาพเดียวกันเลย นี่โคมไฟ bi-beam นะครับตัวนี้เป็นหลอดลูกแก้วนะครับผม นี่ลำแสงของไฟ Fortuner นะครับผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมรู้กันอยู่แล้วนะครับ <laughs> นี่ครับผมไฟแจ่มสว่างมากครับผมตอนคืนนะครับ เหลี่ยมสันอ่า ช่องไฟตัวกันชนหน้านะครับผมดูแนบชิดสนิทหมดนะครับคิ้วซุ้มลงซุ้มล้อครับผมสวยเดิมหมดนะครับตัวนี้นะครับ รถเป็นสีบรอนซ์นะครับผมสีฝากระโปรงหน้าเงาเงาฉ่ำๆนะครับเหลี่ยมสันคมๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ รอยสะเก็ดหินฝากระโปรงแทบจะไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่สภาพดีมากครับผมเดี๋ยวผมให้ชมเลขไมล์คันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันในตัวรถนะครับนี่เดี๋ยวดู body ภายนอกกันก่อนนะครับ นี่สีผิวพรรณต่างๆนะครับผมสวยเดิมหมดนะครับดูครับ นี่ฉ่ำๆเงาๆครับผมสีนี้ดูแลง่ายนะครับ นี่ ทำความสะอาดง่ายด้วยครับสีนี้ ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานครับผม นี่แม็ก two-tone หน้าปัดเงานะครับ อันนี้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับผม ซีรีส์ยางครับดู สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับนี่แม็กสวยแม็กเดิมครับผม สภาพดีนะครับ นี่รอยเบียดรอยครูดแทบจะไม่มีเลยนะครับผม แต่ผมให้ดูปียางนะครับ จะหาปียางก่อนครับ นี่อยู่ด้านล่างนี้ครับผม ยางปีสองพันยี่สิบสองครับผม นี่ดูดอกยางนะครับ นี่ใช้งานต่อได้เลยครับผม นี่แก้มยางไม่มีรอยแตกรายงานนะครับนี่ดอกยางลึกๆใช้งานต่อได้ยาวๆครับผม นี่ได้ไปยังไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับผมใช้งานต่อได้เลยนะครับ กระโหลกซุ้มล้อครับผมสวยเดิมหมดเลยรอยตัดรอยเชื่อมไม่มีนะครับ นี่พลาสติกซุ้มล้อยางกันโคลนทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ระบบช่วงล่างครับผมนี่รอยมาร์กรอยเต็มสีโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่สวยเดิมเลยไม่มีตรงไหนแต่งเติมเพิ่มเติมมานะครับคัสทรงคัสซีสวยเดิมหมดนะครับผม รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะครับผมนี่คันนี้ตรวจสอบเช็คประวัติได้เลยครับผม การันตีให้เลยนะครับบันไดข้างครับผมสวยเดิมนะครับรอยบุบรอยดวงไม่มีนะครับผม นี่เหลี่ยมสันสีขอบประตูต่างๆนะครับ เสมอกันหมดนะครับผมร่องต่างๆนะครับดู ตรงสเปคตาม standard เลยครับผมตัวนี้นะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับผม นี่ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถครับผมสวยๆเลยคันนี้นะครับ สวยเดิมครับ กระจงกระจกแท้เดิมหมดนะครับผมมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับผม นี่สีสวยๆครับผมเสมอกันทุกบานนะครับ ร่องประตูแนบชิดสนิทหมดนะครับผม นี่คิ้วรีดน้ำขอบกระจกนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นโครเมียมรอบคันเลยนะครับผม สวยๆครับผม สภาพดีนะครับนี่ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับ ตัวคิ้วไม่มีคราบขี้เกลือคราบดำๆติดนะครับผมนะตัวนี้นะครับสภาพดีหมดครับผม มาชมภายในกันบ้างครับ ภายในคันนี้ภายในโทนสีดำนะครับผม นี่สภาพสวยใหม่เลย เบาะหนังสีน้ำตาลเข้มครับผมนี่ หรูหรามากครับผมคันนี้นะครับ นี่สภาพเบาะดูครับดูหนังเบาะนะครับตึงๆใหม่ๆนี้เลยนะครับผมเบาะไม่ช้ำไม่ยับไม่ย่นนะครับปีกเบาะไม่มีตรงไหนแตกหักหรือว่าสันเบาะมันหักนะครับผมปีกเบาะคมๆแน่นๆครับผมสภาพดีนะครับ ดูครับเบาะผู้โดยสารนะครับ นี่รอยแตกรอยงารอยยับรอยขาดไม่มีนะครับผม นี่เบาะไม่สกปรกนะครับผมเบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะครับ นี่ลายไม้สวยๆครับผมแผงเกียร์คอนโซลกลางต่างๆนะครับผม Eco Mode Power Mode นะครับผมดู นี่ครับผมกล่องเก็บสัมภาระนะครับผมเก๊กลางนะครับเป็นหนังนุ่มๆนะครับสภาพดีมากๆครับผม เบรกมงเบรกมือครับผมทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนี่ หนังหุ้มนะครับผมไม่มีตรงไหนฉีกขาดนะครับ พวงมาลัยคันนี้ multifunction นะครับผม นี่ได้พวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์ paddle shift มีมาให้ครบเลยครับผมตัวนี้นะครับ นี่ได้ไปแบบนี้เลยครับผมราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามารับชมเลขไมล์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเป็นระบบ push start นะครับผม ดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเท่านั้นนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมนี่ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะครับผมรถปี สิบแปด ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมสนใจรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ นี่ครับผมหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับหน้าจอยังไม่ขึ้น นี่กล้องมองหลังนะครับผม สวยเดิมหมดเลยครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับกล้องภาพชัดๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่หน้าจอตัวนี้น่าจะต้องใส่ เอส ดี card ก่อนนะครับผมนะนี่ทางตรงนี้ทีมช่างเราบริการให้อยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วงครับระบบแอร์เป็นออโต้ครับผม นี่สวยๆเลยแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับผม นี่ครับผมคอนโซลหน้าครับผมสวยเดิมนะครับใบใหม่ดำๆอย่างนี้เลยรอยขาตั้งกล้องรอยคราบกาวคราบด่างไม่มีนะครับ นี่ตรงนี้เป็นหนังนุ่มๆนะครับผมนะนี่ นี่ครับ หนังนุ่มครับผมกล้องหน้าครับผมคันนี้มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าให้ด้วยนะครับนี่ได้แบบนี้เลยครับผม นี่ระบบไฟทุกอย่างติดครบหมดนะครับไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับผมใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ ช่องเก็บแว่นครับผมนี่ใหม่ๆอย่างนี้เลยแผงบังแดดนะครับผมด้านหน้าผู้โดยสารนะครับผมนี่ระบบไฟติดครบหมดนะครับไม่มีรอยยันรอยเจิมนะครับรอยนิ้วมือนะครับผมไม่มีเลยคันนี้ นี่สภาพฝ้าเพดานสวยครับผมรถสะอาดนะครับ นี่ลูกค้าคนเก่าดูแลรักษารถดีนะครับผม นี่ที่เหลือเราก็แค่เก็บงานนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับก็สวยแล้วครับผมคันนี้นะครับ สนใจผมบอกเลยรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะครับผมกับ Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะครับผมคันนี้นะครับ นี่บันดงบันไดกาบต่างๆนะครับผมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า นี่ครับผมเสาเดิมไอเสากลางด้านในเสาเดิมสีเดิมนะครับ นี่ครับผมหัวน็อตดูครับไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะ นี่เสากลางไม่มีรอยต่อของสีครับผม นี่หัวน็อตสวยเดิมหมดครับผมใสๆเลยคันนี้นะครับ การันตีคุณภาพเกรด A ให้เลยนะครับผม นี่แผงประตูนะครับสวยๆดำๆแผงครอบสวิตช์ต่างๆนะครับผมดู นี่กระจกออโต้สี่บานนะครับผมคันนี้นะครับนี่รถเป็นตัว V นะครับ สวยเดิมหมดเลยครับผม สนใจนะครับโทรมาได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม นี่เบาะแถวสองห้องผู้โดยสารครับผมดูสภาพนะครับดูครับ นี่เบาะสวยๆนั่งนุ่มๆนั่งสบายนะครับผมนะเบาะกว้างๆนะครับห้องผู้โดยสารนะครับผมกว้างขวางครับ นี่ ไม่อึดอัดนะครับผมนะนั่งไป นี่ครับผมแอร์หลังนะครับเปิดปิดเองได้เลยนะครับปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ระบบไฟทุกอย่างติดครบหมดนะครับผม นี่ห้องผู้โดยสารนะครับบรรยากาศห้องผู้โดยสารประมาณนี้นะครับผม นี่ซับในแผงด้านในขอบบังโคลนด้านในนะครับผมดูครับนี่ สวยเดิมนะครับ ไม่มีรอยต่อของการทำสีนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมแผงประตูใหม่ๆดำๆครับผม ล้อแม็กแท้เดิมสวยเดิมหมดนะครับตัวนี้ นี่แม็กแท้โรงงานนะครับผมขอบสิบแปดนะครับกระโหลกกระโหลกซุ้มล้อนะครับผมดู ขัดสีครับผมสวยเดิมไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมนะครับ นี่ได้ไปสภาพนี้เลยครับผมคิ้วซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆนะครับผมสภาพดีหมดเลยนะครับยางกันโคลนทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม ดูดูสีกันชนกับสีบังโคลนนะครับผมนี่สีเสมอนะครับตัวนี้สีไม่เพี้ยนนะครับผม นี่ครับผม ร่องต่างๆแนบชิดสนิทหมดเลนไฟท้ายด้านขวานะครับผมดูครับนี่โคมไฟใสๆเลยครับผมรอยแตกรายงานไม่มีนะครับ นี่ฝาธงฝาท้ายนะครับคิ้วโครเมียมฝาท้ายดูครับเงาเงาฉ่ำๆเลยครับ นี่คิ้วใต้กันชนครับผม นี่ไฟทับทิมทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับสวยเดิมหมดเลยยางอารมณ์อะไหล่มีไหมครบหมดนะครับ นี่ระบบช่วงล่างสวยๆครับผมด้านในน่าจะมองเห็นอยู่นะครับ <laughs> ไกลครับผม นี่เหลี่ยมสันขอบกันชนครับผม ไม่มีรอยดุ้งนะครับผมตัวนี้ไม่มีรอยชนเลยครับผม กล้องมองหลังคิ้วโครเมียมต่างๆสวยเดิมหมดนะครับ นี่ ฝาท้ายไฟฟ้าครับผม เดี๋ยวผมไปชมภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ นี่ครับผมดูครับสะอาดสวยเดิมนะครับผมตัวนี้นี่ เบาะเก็บพับให้อย่างนี้เลยนะครับสวยๆนะครับ นี่กำมะหยี่พื้นนะครับผม ไม่มีรอยยับรอยขาดนะครับผมนะ ตัวนี้ไม่สกปรกนะครับผมทำความสะอาดดูดฝุ่นก็จบแล้วนะครับตัวนี้ นี่ฝ้าเพดานต่างๆสวยเดิมหมดนะครับ นี่อาจจะมีคราบเลอะบ้างนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราให้ทีมช่างทำความสะอาดให้นะครับ ทุกอย่างสวยเดิมครับผม นี่ร่องรางน้ำนะครับผมซีลเดิมตะเข็บเดิมนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์คแท้เดิมหมดนะครับ นี่ดูชัดๆได้เลยครับผม นี่น็อตยึดบานพับฝาท้ายครับผมไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับ นี่การันตีความเดิมให้เลยครับผมกล้องบันทึกภาพด้านหลังนะครับผมมีมาให้ครบนะครับ นี่หัวนงหัวน็อตครับผมสวยเดิมหมดนะครับฝาท้ายเดิมซีลเดิมตะเข็บเดิมนะครับ นี่มั่นใจได้เลยครับผมออกรถร้านเรานะครับเราคัดสรรรถคุณภาพเกรด A เข้ามาทุกคันนะครับผม กว่าจะได้รถมาแต่ละคันนะครับผมนะคัดแล้วคัดอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยเดิมหมดเลยแผงปิดฝาท้ายนะครับผมดูครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับผม นี่สวยเดิมครับผมสภาพ นี่มั่นใจได้เลยครับผมดูคลิปนี้แล้วนะครับผมถูกใจนะครับกำลังหารถมีแผนจะเปลี่ยนรถใหม่อยู่นะครับโทรมาได้เลยนะครับผมแอดไลน์มาได้เลยครับผมตัวนี้นะครับ นี่สปองเลยสปอยเลอร์ฝาท้ายต่างๆนะครับผมบางโคนรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับ ผมบอกเลยสวยเดิมครับผม นี่รถสีบอลด้วยนะครับผมดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ออกไปใช้งานได้เลยครับผมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ นี่ระบบดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับผม นี่ระบบเบรกดีอยู่แล้วนะครับ กระลงกระโหลกซุ้มล้อแท้เดิมสวยเดิมหมดครับผม บันไดข้างครับผมรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับเหลี่ยมสันขอบประตูต่างๆสวยเดิม นี่ สวยครับผมหาตำหนิแทบไม่เจอเลยครับผม Fortuner คันนี้นะครับ นี่ นี่ครับผมสติกเกอร์ขอบเสาประตูต่างๆยางขอบสวยเดิมใหม่หมดนะครับคิ้วโครเมียม นี่ครับผมโอ้ยขออภัยครับคอนโซลหน้านะครับผมกล่องเก็บของนะครับดู นี่ครับ นี่สมงสมุดเล่มดำคู่มือทุกอย่างอยู่ครบสำเนาทะเบียนรถนี่ครับ สวยเดิมแท้เดิมแน่นอนครับผมมั่นใจได้เลยนะครับ นี่ดูคลิปนี้แล้วไม่สะใจนะครับผมนะขับรถมาชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยร้านสนุกคาตั้งอยู่ถนนร่มเกล้านะครับอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเลยครับผมร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับมาได้เลยเปิดทุกวันครับผมเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ นี่เสากลางต่างๆหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับ นี่ครับผม สวยครับผม มั่นใจได้เลยนะครับ นี่ add ไลน์มาได้เลยครับผมจะโอนจัดโอนจองได้หมดนะครับผมนะ นี่โอนทองผ่านทางออนไลน์ได้เลยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมลูกค้านะครับไม่ต้องยุ่งยากนะครับผมเอกสารง่ายๆนะครับผม นี่โทรมานะครับผมติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ กับ Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด ครับผมราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผมไปครับ มาครับผมเดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ จี ดี Engine Boost Super Power นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์แท้เดิมโรงงานของทาง Toyota เลยนะครับผมเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ นี่ดูห้องเครื่องครับผมดูสภาพนะครับภายนอกสวยแล้วห้องเครื่องต้องสวยด้วยนะครับ นี่ครับผมสวยเดิมหมดนะครับกระปุงกระปุกน้ำมันต่างๆนะครับผมท่อยงท่อยางชุดสายไฟนะครับผมดูครับ นี่แท้เดิมสวยเดิมหมดเลยนะครับนี่แผงฉนวนกันความร้อนนะครับแผงหลังเครื่องนะครับผมนะ หนุนดูครับ สวยๆเลยครับผมสภาพไม่ช้ำเลยนะครับผมนะ นี่สภาพดีนะครับไม่มีตรงไหนเปื่อยยุ่ยฉีกขาดนะครับผมนี่ระบบไฟไฟต่างๆนะครับกระโหลกซุ้มล้อครับผมดูสีเดิมนะครับผมตัวนี้ ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมนี่กล่องฟงกล่องฟิวต่างๆแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับ นี่ด้านล่างไม่มีรอยคราบน้ำกลั่นแบตเตอรี่กัดนะครับผมดูนะครับ ซับนงซับในบางโคนนะครับผมดูสวยเดิมหมดเลยครับผมนี่แผ่นเพจนะครับวันเดือนปีผลิตนะครับเลขตัวถังนะครับนี่ แผงซับในบางโคนต่างๆนะครับผมสวยเดิมหมดเลยนะครับ นี่คานยึดเบ้าไฟหน้าด้านซ้ายนะครับผมดูสีเดิมนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมตัวนี้นะครับ นี่เช็คประวัติได้เลยนะครับผมคานหม้อน้ำบนกลางเออขออภัยครับผมคานหม้อน้ำบนกลางนะครับผมนะตรงๆอย่างนี้เลยนะครับไม่มีคดงอนะครับผมนี่เดินตามบล็อกหมดนะครับ ไม่เคยผ่านการทำสีมาแน่นอนครับผมเราการันตีคุณภาพให้เลยส่วนที่เป็นลอกๆตัวนี้นะครับผมนะเป็นทุกคันนะครับผม นี่ มันจะมาโดนกับลูกยางตัวนี้นะครับผมนะนี่ยางกันกระแทกตัวนี้นะครับ ทุกคันนะครับผมนี่ที่ชอบเป็นอย่างนี้นะครับ นี่บ่งบอกเลยเลยถึงความแท้เดิมสวยเดิมนะครับผมหม้อนงหม้อน้ำสวยเดิมหมดท่อยงท่อยางอินเตอร์ต่างๆนะครับผมนะ นี่ใหม่ๆดำๆนุ่มๆแน่นๆครับผม สวยครับผมตัวนี้นะครับกระปุกน้ำยาหล่อเย็นขากระปุกไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม นี่พลาสติกปิดคานบนหม้อน้ำครับผมสวยเดิมอย่างนี้เลย อาจจะมีคราบน้ำบ้างนิดหน่อยนะครับผมนะนี่ตัวนี้เช็ดทำความสะอาดได้นะครับไม่ต้องซีเรียสครับผมตัวนี้หม้อกงหม้อกรองใหญ่ๆดำๆแน่นๆนะครับผม นี่ห้องเครื่องไม่มีคราบเยิ้มรอยน้ำมันเครื่องไม่มีนะครับผม นี่ ระบบไอเสียด้านล่างครับผมดูครับแท้เดิมหมดเลยนี่แผงหลังเครื่อง นี่หม้อลมเบรกกระปุกน้ำมันเบรกครับผม เอ บี เอ บี เอส นะครับผมเดินตามบล็อกหมดนะครับตัวนี้นะครับ สวยเดิมครับผมกระลงกระโหลกซุ้มล้อซับในบังโคลน แท้เดิมหมดเลย นี่น็อตยึดฝากระโปรงหน้าครับผมมีรอยแกะไหมครับ นี่ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะฝากระโปรงหน้าแท้เดิมครับผมปั๊มตาโตโยต้าอย่างนี้เลยนะครับ นี่ดูฉนวนกันความร้อนครับผม นี่สภาพดีนะครับรอยฉีกขาดไม่มีนะครับผมนะ นี่ฝากระโปรงหน้าแท้เดิมหมด ผมบอกเลยโดยรวมคันนี้นะครับสวยเลยนะครับผม เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม นี่ครับผมรีบจับรีบจองโอนจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับผมมีแผนที่จะเปลี่ยนรถใหม่ออกรถใหม่นะครับไปดูที่อื่นไม่ถูกใจนะผมนะมาที่สนุกคาร์ได้เลยครับผมสวยถูกใจแน่นอนเรามี Fortuner อีกเยอะเลยนะครับผมนะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมนะที่จอดอยู่นี่นะครับเรามีหลังบ้านอีกนะครับผมอีกเยอะเลยนะครับ ดูคันนี้ไม่ถูกใจครับผมดูคันอื่นก็ได้นะครับผมนะขอแค่โทรมาสอบถามโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับผมสนใจจริงนะผมนะเราพาไปดูรถได้เลยนะครับผมที่ร้านนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ให้ผมส่งรูปภาพให้ก็ได้นะครับถ้าลูกค้าอยู่ไกลนะครับผม นี่ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Fortuner คันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมน่าจะครบทุกจุดแล้วนะครับถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ